ช่วงสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาเจอกับ Special Guest นะครับ ก็วันนี้เราได้รับได้รับเกียรติจากทาง เค ที บี นะครับ คุณพงษ์ชวิศ รัตนมโนชัยนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่าย Product Solution and Marketing Innovation นะครับ มาพบกับเราในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณวิทย์ ก็วันนี้จะมาพูดกันเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่จะเข้ามานะครับ ดี อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ ดี อาร์ เนาะมี สี่ ตัว ก็เดี๋ยวไงให้คุณวิทย์เล่าให้ฟังเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้าง
ได้ครับยินดีครับพี่มนต์
อ่า
ได้ครับ ก็จริงๆ ดี อาร์ เนี่ยครับบางบางท่านอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยอยากให้มอง ดี อาร์ เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลย
อืม
นะครับ เป็นหุ้นต่างประเทศที่สามารถที่มา listed อยู่ในตลาดไทยโดยเบื้องหลังเนี่ยธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็จะไปทำการซื้อหุ้นต่างประเทศมาก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็มาผ่านกระบวนการของศูนย์รับฝาก
อืม
ออกมาเป็น ดี อาร์ วางขายอยู่ในตลาด
อืม อืม
ซึ่งนอกเหนือจากการที่จะเป็นกรุงไทยเป็น issuer ด้วยแล้วเนี่ยเราก็ยังทำหน้าที่ในการเป็น market maker นะครับคอยดูแลสภาพคล่องในตลาดให้มี
อืม
bid มี
อืม
offer แล้วก็ให้ราคาเนี่ยมันล้อกับหุ้นแม่ไปด้วย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อ ดี อาร์ เนี่ยก็เหมือนเป็นเจ้าของหุ้นแม่ไปด้วยในตัว
อืม
นะครับ ทีนี้ในแง่ของ ดี อาร์ เนี่ยสิ่งที่มันช่วยทำให้ชีวิตของนักลงทุนมันง่ายขึ้นคือถ้าเราลองเปรียบเทียบกับ flow เมื่อก่อนเวลาเราต้องไปลงทุนในต่างประเทศนะครับเราก็ต้องเริ่มจากการที่เอาเงินเนี่ยเอาเงินบาทเราเนี่ยไปแลกเป็นเงินสกุลต่างประเทศนั้นๆก่อน
อ่า อืม
สมมติถ้าจะเทรดอเมริกาก็ต้องแลกเป็นดอลลาร์โอนไปใช้เวลาอีกวันสองวันกว่าเงินจะไปถึงบัญชีนะฮะพอเงินถึงบัญชีเสร็จปุ๊บก็ซื้อขายนะครับทีนี้สมมติพอซื้อมาเสร็จปุ๊บขายได้กำไรก็ยังเอาเงินกลับมาไม่ได้ต้องรอข้ามปีภาษีก่อน
อืม อืมอืม อืม
นะครับจะได้ต้องเสียภาษีทีนี้พอมันมาถึง ดี อาร์ เนี่ยมันซื้อในตลาดปุ๊บจบเลยนะครับ
อืม
ทีนี้ข้อดีของ ดี อาร์ เนี่ยมันเหมือนเราถือหุ้นต่างประเทศเนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของเวลาเราได้รับผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยทางกรุงไทยเนี่ยก็จะ pass through ไปให้นักลงทุนด้วยเช่นถ้ามี
อืม
dividend เราก็ pass through ไป
อืม
นะครับแล้วก็ข้อดีคืออีกอย่างหนึ่งคือไม่เสีย capital gain tax
อ่า ไม่มีภาษีเหมือนกัน
ใช่
เหมือนถือหุ้นไทยเลย
มันถือหุ้นไทยเลยใช่ครับ
อืม โอเค
อันนี้เป็นที่เมื่อกี้ mention ไปนะครับก็อาจจะขอแตะย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือไม่ต้องข้อดีของ
อ่า
ดี อาร์ ก็คือ recap อีกทีนึงไม่ต้องแลกเงินเองนะฮะแล้วก็ไม่มี
อืม อืม
capital gain tax
อืม
แล้วก็ยังได้รับปันผลอยู่
อืม
นะครับ
ดี อาร์ คือเราซื้อบนสตรีมมิ่งปกติเลยเนาะอืม
ใช่ streaming ปกติเลย
โอเค ง่ายเลยนะครับ
ครับทีนี้เนี่ยตอนนี้ ดี อาร์ เนี่ยมันก็มีอยู่สองอ่า ผมเรียกว่าสองลักษณะอ่าสอง category ละกันนะครับ
อืม
อันนึงคือ DR ปกติ DR ปกติเนี่ยก็เราสามารถซื้อผ่านตลาดเหมือนหุ้นตัวหนึ่งได้เลยนะตอนนี้นะครับคือจริงๆของอันเนี้ยซึ่งทางกรุงไทยเนี่ยได้มีการออกไปแล้วเรื่อยๆนะครับ
อืม อ่าฮะอืม อืม
ช่วงเวลาเทรดเนี่ยมันก็จะเริ่มเหมือนตลาดปกติเลยตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
อืมอืม
นะครับช่วงพักกลางวันก็ซื้อขายได้นะครับ
อืม
เวลาเปิดเนี่ยก็จะอิงกับตลาดฮ่องกงด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นมี Alibaba Tencent NetEase บี วาย ดีผิงอัน
อืม ครับ
นะครับล่าสุดเราก็จะเอาไบดูเข้ามา list ด้วย
อืม
นะครับ ทีนี้ของ DRx เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มตัวใหม่ที่ทางตลาดพัฒนาขึ้น
อ่าฮะ อืม
DR เนี่ยแล้วมี X เนี่ย X ย่อมาจาก extra small นะครับแปลว่าหน่วยเล็กที่สุดเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับ
อืม
ไม่มีขั้นต่ำเริ่มซื้อเนี่ยหน่วยที่เล็กที่สุดคือ
อืม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ
อืม
เอ่อแปลว่าบาทเดียวก็เป็นเจ้าของหุ้นต่างประเทศได้ละ
อ๋อ
นะครับ
โอเค
อ่าแล้วก็อันเนี้ยมันเปิดล้อกับตลาดต่างประเทศด้วยนะครับ
อืม
ก็มันจะมี daytime กับ night session นะครับ night session เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสี่นะฮะ
อืม อืม
ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็มีที่วางขายอยู่แล้ว ตอนนี้ก็จะมี Apple กับ Tesla
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ทางธนาคารเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะ launch ตัวใหม่ไปนะครับ
อืม
เป็นธีม เอ ไอ เหมือนกันก็เป็น Microsoft Google แล้วก็ Nvidia
อืมอันนี้หมายถึงว่ามันเป็นเวลาเดียวกับที่เทรดที่อเมริกาเลยถูกไหมฮะ
นะครับ ใช่ถูกต้องครับ
อืมโอเคงี้ถ้าใครจะเล่น DRx ก็ต้องตื่นขึ้นมาเล่นกลางคืนเนาะ
ใช่ อาจจะ drop order ไว้ก็ได้ครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้เท่ากับว่าจริงๆแล้วเราเทรดหุ้นต่างประเทศเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงได้แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเค ได้ครับ
ครับทีนี้ ตอนนี้มุมที่น่าสนใจนะครับ
อืม
เราก็มองว่าเออ เอ ไอ กำลังมาเลยแล้ว
อืม
เราเชื่อจริงๆว่ามันมันจะมาเปลี่ยนโลกใบนี้นะครับทีนี้เนี่ยถ้าอยากให้ดูตัว
อืม
year to date performance ก่อนนะครับ ถ้าเราลงทุนตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราลงในตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยตอนนี้เราติดลบไปแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมติเราลงใช่เศร้าทีนี้ถ้าสมมติเราลงทุนใน
เศร้า
NASDAQ นะฮะที่อเมริกาเนี่ยตอนนี้
อืม
return เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
เออซึ่งเราเรียกว่า มันน่าน่าตกใจมากเนอะเพราะว่าปลายปีที่แล้วยังคุยกันว่าเฮ้ยตลาดน่าจะ recession หรือเปล่า
อ่าใช่
นะครับเออ
เหมือนภาพมันเปลี่ยนแล้วก็ยิ่งดอกเบี้ยขึ้นเหมือนหุ้นเทคมันยิ่งมา
ทีนี้ ใช่
สวนตลาดเลยอืม
ใช่ซึ่งน่าแปลกใจมากทีนี้ถ้าลองไปดูอะครับตัวที่มันแบก NASDAQ จริงๆเนี่ยมันกลับเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับพวก generative เอ ไอ
อืมอืม
นะครับพวก Nvidia ก็ดี Google ก็ดี Microsoft ก็ดีนะฮะ
อืม อืม
Baidu ก็ด้วย
อืม
นะครับทีนี้อย่าง Nvidia เนี่ยที่เขาเป็นคนผลิต จี พี ยู เอาไว้ใช้เทรนพวก
อืม เส้นบนเลยนะครับ
ใช่เส้นบนเลยฮะร้อยเจ็ดบวกมา ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เออทีนี้อยากจะมาอาจจะแตะเพิ่มนิดนึงว่าทำไมถึง generative เนี่ย เอ ไอ มันคืออะไร แล้วก็มันจะมาเปลี่ยนแปลงยังไงทำไมมันถึงเอ่อ
อืม
impact กับโลกใบนี้เยอะนักนะครับ เออทีนี้จริงๆเนี่ยตัว เอ ไอ เนี่ยมันก็มีมาหลายสิบปีแล้วนะครับ
อืม
แต่ก็เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเอ่อมันจะอยู่ที่ เอ่อคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ว่าคิด scenario เป็นยังไงนะครับ เกิดเคสนี้จะต้องมี result มา B C D อะไรว่าไป
อ๋อ
แต่พอเทคโนโลยีมันพัฒนาไปนะครับเอ่อ
โอเค อืม
มันก็เริ่มมีการที่จะตัว computing power มันมากขึ้นนะครับหลักการทำ machine learning มันเริ่มดีขึ้นนะครับ ตอนนี้มันเลยมาประจวบเหมาะนะครับ ตอนนี้ เอ ไอ เนี่ยเวลาเราพูดถึงเนี่ยมันก็เป็น data driven
อืม
นะฮะ เอา data เข้าไป train เอ ไอ train model โมเดลมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่าเพราะฉะนั้น
อืม อืม
result ที่มันได้ออกมาตอนนี้มันสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ของมันเองได้นะฮะอย่างที่เราเห็นก็คือ
อืม
ChatGPT ใกล้ตัวนะครับ
อืมครับ
พิมพ์ prompt ไปเนี่ยมันตอบเราได้ทุกอย่างเลยแม้กระทั่ง
อืม
อยากให้มันเขียนโค้ดก็พิมพ์ไปว่าเราอยากได้แบบไหนเออมันก็ตอบมาได้หมด
อืม
ถัดตัวมาอีกนิดนึงก็จะเป็น DALL-E DALL-E อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูมาก DALL-E เนี่ยทำพวก ภาพ art เป็น illustration ขึ้นมา เราให้คอนเซ็ปต์มันไปอย่างเช่นบอกว่าเฮ้ยเราอยากเห็นหมาคอกกี้นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ริมชายทะเล
อ๋อ
ตัว เอ ไอ มันก็ไปสร้างภาพมาให้นะครับ
อืม
ทีนี้ พอพูดอย่างนี้เสร็จเนี่ยเอ้ยฟังดูก็ดูดีนะ มันก็ดูเป็น tool ชิ้นหนึ่งอ่าแต่จริงๆเนี่ยในตอนนี้โลกที่มองกันเนี่ยคือ
อืม
เอ่อมัน มันเป็นการ มันเป็นยุคสมัยถ้าเปรียบเทียบนะฮะมันคือการเปลี่ยนจากการใช้ดาบเป็นการใช้ปืน อ่าพูดง่ายๆคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะลงสนามรบกันเนี่ยเอ่อ
อืม
คนคนหนึ่งเนี่ยจะต้องเรียนรู้เป็นสิบปีเรียนหลายกระบวนท่านะฮะเพื่อที่ไปลงสนามรบได้
อืม
ปัจจุบันเนี่ยพอเป็นเปลี่ยนไปใช้ปืนเนี่ย train กันสองเดือนลงสนามรบได้ละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
อืม
เอ ไอ เนี่ยมันทำให้จากเรื่องยากๆที่เคยเป็นของคนไม่กี่กลุ่ม ตอนนี้กลายเป็นของคนทุกคน
อืม อืม
ซี อี โอ ของ NVIDIA เนี่ยเจนเซนหวงเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยต่อไปเนี้ยทุกคนเป็นโปรแกรมเมอร์ได้หมดเลย อ่านั่นหมายความว่าต่อคนเนี่ย
อืม
productivity มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ cost น้อยลงด้วยนะครับ
อ
อืมื
ม ว้าว
ครับ ทีนี้ของ เอ ไอ เนี่ยเอ่ออันนี้เป็น one trillion dollar ครับนะครับ เราจะเห็นว่าคนที่เป็นผู้นำเนี่ย จริงๆ มันจะต้องมีอยู่สอง factor เนอะ
อืม
คือ หนึ่ง ต้องมีเงินทุนนะครับ ถ้าไม่มีเงินทุนก็ไม่มีตังไปซื้อ computing power มานะครับ
อืม
และอีกอันนึงคือเรื่องข้อมูล
ครับ
ใครที่มีข้อมูลคนนั้นก็เป็นผู้นำในด้านนี้
อืม
นะครับ อืม ทีนี้
อืมโอเค
อ่ะอาจจะขอแตะเรื่องตัว ดี อาร์ อีกนิดนึงนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวจะมีตัว ในตาของ DRX เนี่ยจะมี Microsoft Google แล้วก็ Nvidia นะครับอันนี้เป็น
ครับ
DRX
อือฮึ
รู้ได้ไงว่าอันไหนเป็น DRX อันไหนเป็น DR ดูที่อักษรตัวสุดท้ายนะครับ คือถ้ามี X เนี่ยก็คืออันเนี้ยเป็น DRX
อ๋อโอเค
นะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยอันนี้คือ DR นะครับเทรดเนี่ย
อืม
ราคาเทรดเนี่ยก็จะไม่ถึง สิบ บาทนะครับเราพยายามทำให้มัน
อือฮึ
access เข้าถึงได้ถึงทุกคน แล้วก็ทุกคนอยากใครที่มีเงินมากเงินน้อยสามารถมาลงทุนได้นะครับ
อืม
ก็
อืม
เทรดเนี่ยจะอยู่ประมาณ สอง บาทถึง หก บาท
เพราะถ้าเราซื้อหุ้นอเมริกาจริงหุ้นหนึ่งเนี่ยมันก็หลายหมื่นแล้ว
ใช่หลายหมื่น
ก็ทำให้ลงทุนค่อนข้างยากเนาะแต่พอเป็นซอยมันเป็นเงี้ยทำให้นักลงทุนที่เป็นรายย่อยจริงๆก็สามารถจะเข้าถึงได้
ใช่ครับ
นะครับดีเลยครับ
อ่ะนี่อาจจะแตะเพิ่มอีกนิดนึงคือถ้าสมมติลงทุนจะลงทุนเนี่ยจะลงทุนยังไงนะครับ ดี อาร์ เนี่ยถ้าสมมติวันนี้จะซื้อเนี่ยถ้าคุณแค่มีพอร์ตหุ้นแล้วเนี่ยคุณสามารถซื้อได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น
อืม
DRx เนี่ยก็อาจจะต้องไปเปิดผ่านในตัว streaming นิดนึง
อืม
นะครับซึ่งหลักการก็ไม่ยากครับทำแป๊บเดียวนะครับ
อืม
ไปที่เมนูด้านล่าง My Menu แล้วก็กดเลือก DRx นะครับก็สามารถใช้งานได้เลย
ก็คือทำตามหน้าจอไปมันก็ไม่ยากใช่
ทำตามหน้าจอไปครับผม
โอเค
อ่าครับก็เนี่ย ดี อาร์ แปดสิบ เนี่ยครับจะเริ่มเทรดเนี่ยยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
อืม
นะครับเป็นต้นไปนะครับเทรด day and night เลยตอนเช้ามีไบดูตอนกลางคืนมี Microsoft Google Nvidia
อืม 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 ก็พร้อมกันสี่ตัว
ใช่ครับพร้อมกันสี่ตัว
นะครับ ก็เป็น Microsoft Nvidia Google แล้วก็ Baidu นะครับ
ครับผม
โอเค ได้ยังไงเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวหุ้นนิดนึงว่าแต่ละตัวคิดว่าทุกคนคงรู้จักแล้วล่ะแต่ว่าขอสรุปสั้นๆแล้วกันอย่าง Microsoft เองก็เป็นบริษัทผลิตซอฟต์แวร์รายใหญ่ใช่ไหมครับทุกคนก็รู้จักผมเชื่อว่าคอมทุกคนก็คงมีแหละ <laughs> Microsoft Office นะครับแล้วก็เขาก็ทำเกมด้วย Xbox นี่ก็ขายดีนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงเป็นหนึ่งในสามของโลกแหละก็เรียกว่า กำไรก็เติบโตตลอดนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่แนะนำมาอีกตัว Alphabet ก็คือ Google นะครับเชื่อว่าทุกคนที่ Search ใช้ Search Search Engine เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงใช้ Google อยู่แล้วล่ะแล้วก็เป็นเป็นหนึ่งในบริษัทที่ทำเรื่อง เอ ไอ มาตลอดโดยเฉพาะตัวแชทใช่ไหมครับซึ่งเขาก็ค่อนข้างเด่นในเรื่องนี้อันนี้ก็ตรงมากเลยนะครับเป็นตัวที่แนะนำเข้ามา อีกตัว Nvidia Nvidia หลายคนอาจจะพอคุ้นๆเพราะว่าถ้าเป็นเกมเมอร์เนี่ยจะรู้จักก็เป็นคนที่ทำการ์ดจอใช่ไหมครับแล้วก็เรียกว่าเป็นเป็นคนที่ผลิตชิป เอ ไอ อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยถ้าเราเห็นเนี่ย market share เขา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นหนึ่งในผู้นำแล้วก็เป็นตัวที่เรียกว่าเติบโตอย่างที่เมื่อสักครู่คุณวิทย์ให้เห็น หุ้นมันขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นตัวที่มาแรงมากๆนะครับสุดท้ายไปตู้หลายคนอาจจะงงๆไปตู้คือเป็นเหมือน Google ในจีนนะครับก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะก็เป็น Search Engine อันดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นยักษ์ใหญ่ในจีนอันนี้ก็เป็นตัวที่มา list ด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะถือว่ามาให้เป็นข้อมูล ตัวพื้นฐานเพิ่มเติมนะครับ โทษที เอามาลื่นไปหน่อย <laughs> อ่าอันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ากำไรของบริษัทแต่ละบริษัทที่ ทางกรุงไทยเอาเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง Microsoft เนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยปี สองสาม สองสี่ ก็ยังมองกำไรเติบโต ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วก็ใหญ่ได้อีกนะครับ แต่ว่านิดนึงก็อย่างที่เมื่อสักครู่พี่วัดก็บอกไปคือราคามันก็ค่อนข้างไปแตะ high ละ upside ในเรื่องของ Target เนี่ยอาจจะยังไม่เยอะประมาณแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามการลงทุน ดี อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ พวกนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำเป็นลักษณะของการลงทุนระยะยาวอยู่แล้ว เพราะมันก็คงไม่เหมาะกับการ trading เพราะมันก็จะมีถึงแม้ว่าเทรดเป็นเงินบาท แต่มันก็จะมีเรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ เข้ามานิดนึงนะครับ ถ้าเรา trading เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ก็เป็นลักษณะของถือเก็บระยะยาวดีกว่า แล้วแต่ละบริษัทก็เป็นยักษ์ใหญ่นะครับ ก็ถือยาวๆได้ อีกตัว Google นะครับ ก็เติบโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ที่ที่เป็นเรียกว่าตัวนี้เป็นกำไรที่ทาง Bloomberg ทำ consensus มา upside ก็ยังมีอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเรียกว่าเติบโตดี เชื่อว่าในอนาคตราคาก็อาจจะไปไกลได้กว่านี้นะครับ ต่อมา NVIDIA อันเนี้ยชัดเลย มองเติบโต สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ มันเหตุผลเลยที่ทำไมราคาหุ้นมันถึงโตขึ้นไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปี สองสี่ ก็คาดว่าโตอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ consensus เนี่ยก็แน่นอนราคามันขึ้นมาเยอะ อาจจะเรียกว่า top top หน่อย แล้วก็อาจจะไม่ได้มี upside มาก แต่ก็ตามก็อย่างที่เรียนนะครับ ว่าเป็นลงทุนระยะยาว ส่วนไปตู้เนี่ยก็เป็นตัวเนื่องจากต้องยอมรับคือหุ้นจีนเนี่ยที่ผ่านมาก็ลงมาเยอะเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะค่อยๆขึ้นมายังมี upside อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปตู้ก็จะเป็นตัวที่อาจจะดูแล้วมี upside เยอะที่สุดนะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นสี่ตัวที่มาแนะนำในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมีคำถามคุณวิทย์อีกนิดนึงนะครับ ว่า พอดีอาจจะย้ำนิดนึงว่าการซื้อ ดี อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าท่านได้สิทธิ์ต่างๆที่หุ้นพวกนี้เขามี เช่นไม่ว่าจะเป็นเพิ่มทุนหรือปันผลอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
นักลงทุนต้องทำอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อโอเค
หรือสิทธิ์ได้ยังไงบ้าง
ก็อย่างในเคสของกรณีปันผลเนี่ยทางธนาคารเนี่ยจะเป็นคนนำส่งผลประโยชน์ให้
อืม
อยู่แล้วนะครับส่วนถ้าสมมุติในกรณีที่มันมีเพิ่มทุนนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะมาเอา ดี อาร์ เนี่ยมาแลกเป็นหุ้น underlying
อืม
แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ได้
อืมก็คือเหมือนถือหุ้นปกติแหละ
นะครับ ใช่ใช่
นะครับ งั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะทางกรุงไทยก็จะดูแลพวกนี้ให้หมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มน่าจะเริ่มได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะครับ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เป็นช่วงที่ไซด์เวย์ แล้วน่าจะการเมืองไม่นิ่งก็คงจะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางการลงทุนใหม่นะครับ แล้วก็แต่ละตัวก็เป็นยักษ์ใหญ่ในโลกนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ ยังพอมีเวลาที่จะศึกษานะครับ เพราะว่าเริ่มเทรดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ แล้วก็ไงตรงก็ตามตอนนี้เนี่ย อ่า อ๋อมีคำถามเพิ่มเข้ามานะครับ ดี อาร์ เอ็กซ์ เทรดตอนกลางคืน ใช่ครับ ก็จะเปิดเวลา สองทุ่มถึงตีสี่ อย่างที่เมื่อสักครู่คุณวิทย์บอก เพราะว่าเราต้องรอไปกับตลาดทางอเมริกา เพราะ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะซิงก์กับ ตัว
ตัวคือ
ราคาหุ้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ก็คือตลาดแม่เปิดกี่โมงเราก็จะเทรดตามนั้น
อืม มันเหมือนกับเราเทรดตลาดอเมริกาเลยแหละแต่ว่าเราซื้อเป็นเงินบาทในมูลค่าที่ลดลงได้จากที่ต้องซื้อหุ้นหนึ่งที่อเมริกาเนี่ยหลายหมื่นบาทก็ซอยลงมาเป็นแค่หลักไม่เกินสิบบาทอันนี้ก็เป็นเป็นหลักการนะครับของ
ใช่ถูก
ดี อาร์ เอ็กซ์ ทำให้เราเข้าถึงมันง่ายขึ้นนะครับโอเควันนี้ก็คงครบถ้วนนะครับถ้าไงมีใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือไงก็สอบถามทาง ไอ ซี ของคุณได้นะครับแล้วก็หรือว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อมาทางหลักทรัพย์ Tisco ได้นะครับเราก็จะมีบริการตรงนี้ด้วยนะครับทำให้ทุกคนเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณวิทย์มากนะครับ
ครับสวัสดีครับ